สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เว็บไซต์ที่จะมาสาธิตการทำอาหารในเมนูต่างๆให้กับคุณผู้ชมนะคะกับที่นี่ค่ะ food travel dot ที วี นะคะและสำหรับเมนูในวันนี้ที่เราจะทำนะคะก็คือหมูกรอบค่ะสำหรับหมูกรอบนะคะคุณผู้ชมสามารถนำไปทำเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบก็ได้นะคะหรือว่าจะนำไปผัดเผ็ดต่างๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ สำหรับส่วนผสมนะคะก็จะมีหมูสามชั้นนะคะแล้วก็เกลือค่ะสำหรับหมูสามชั้นนะคะเราจะใช้ชิ้นกว้างประมาณห้านิ้วนะคะแล้วก็ จะต้องมี ทั้งมันแล้วก็ตัวเนื้อแซมแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำออกมาก็จะออกมาสวยนะคะ คุณผู้ชมสามารถซื้อหมูสามชั้นแบบนี้ได้ที่ตลาดเท่านั้นนะคะเพราะว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมักจะเป็นหมูสามชั้นแบบที่เขาหั่นชิ้นเล็กๆมาแล้วซึ่งมาทำหมูกรอบได้ยากลำบากนะคะต้องเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะจะทำได้ง่ายเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะคุณผู้ชมนะคะก็จะต้องตั้งน้ำใส่หม้อนะคะให้เดือดจัดแบบนี้นะคะ น้ำจะต้องท่วมตัวหมูนะคะที่เราจะใส่ลงไป ตอนนี้น้ำก็เดือดดีแล้วนะคะ เราจะใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะโดยใส่ด้านหนังนะคะลงไปที่ก้นหม้อนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้หนังนิ่มนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องใส่หนังลงไปก่อน เดี๋ยวเรา คีบหมูนิดหน่อยนะคะให้ น้ำที่เราต้มไว้ท่วมนะคะ จากนั้นนะคะคุณผู้ชมก็จะต้อง ใส่เกลือลงไปนะคะ สักประมาณ สามช้อนโต๊ะน่าจะพอนะคะ ใส่เกลือลงไปเพื่อให้หมูสามชั้นที่เราต้มนะคะมีรสชาติเค็มเล็กน้อย จากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะในน้ำเดือดจัดนะคะให้หนังเนี่ยนิ่มนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหมูสามชั้นที่เราต้มไว้ก็ สุกเรียบร้อยดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ คีบขึ้นมาเพื่อที่จะมาทำการ จิ้มนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะหนังก็จะค่อนข้างที่จะนิ่มแล้วนะคะ จากนั้นนะคะคุณผู้ชมก็จะต้องใช้ส้อมนะคะจิ้มจิ้มลงไปบนหนังหมูแบบนี้นะคะ จิ้มให้ทั่วนะคะเพราะว่า เวลาที่เรานำหมูไปทอดเนี่ย หมูก็จะพองขึ้นมาจากด้านที่เป็นหนังนะคะคล้ายๆกับแคบหมูประมาณนั้นนะคะ เราจะจิ้มหลังจากที่ขึ้นมาจากน้ำร้อนแบบนี้เลยนะ เพราะว่าหนังหมูยังนิ่มอยู่จะทำให้คุณผู้ชมใช้ส้อมเนี่ยจิ้มได้ง่ายขึ้นนะคะ ต้องจิ้มให้ทั่วกันเลยนะทั้งชิ้น และหลังจากคุณผู้ชมจิ้มส้อมแบบนี้นะคะ จนทั่วแล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบนะคะ เพื่อให้หนังหมูเนี่ยแห้งลงนะคะ หลังจากคุณผู้ชมนะคะ ใช้ส้อมจิ้มหนังหมูจนทั่วแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าเตาอบกันนะคะ แต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะนำเข้าเตาอบนะคะ จะต้องเปิดเตานะคะ วอร์มไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ ตอนนี้เราวอร์มเตาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเข้ากันเลยค่ะ เราจะอบไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ให้เนื้อหมูและตัวหนังเนี่ยแห้งนะคะ ถึงจะนำมาทอดค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของหมูกรอบที่เรานำเข้าเตาอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำลงไปทอดนะคะ เราก็ จะนำหมูสามชั้นนะคะ มาทำลายบ้างแบบนี้นะคะ สาเหตุที่เราบั้งไว้ก่อนนะคะ ก็เพื่อสะดวกในการที่เวลาทอดเสร็จนะคะ คุณผู้ชมจะนำหมูสามชั้นมาใช้ทำอาหารอย่างอื่นนะคะ ก็สามารถหั่น ตามลายได้อย่างง่ายนะคะ เพราะถ้าหมูกรอบเนี่ยนำไปทอดแล้วกรอบทั้งชิ้นเวลานำมาหั่นอาจจะแตกได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำลายไว้ก่อนก็จะสะดวกนะคะ พอบ้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำหมูสามชั้นเนี่ยลงไปทอดนะคะ คุณผู้ชมจะต้องใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็มากพอที่จะท่วมตัวหมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าทอดยังไงนะคะ หลังจากเราบ้างหมูแล้วนะคะ เราก็จะนำลงทอดนะคะ ใส่น้ำมันท่วมพอสมควรนะคะ แล้วก็ นำหมูนะคะ ลงไปทอด ตอนนี้หมูค่อนข้างที่จะนิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานำลงทอดต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือน้ำมันนะคะ ค่อนข้างจะกระเด็นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ เสร็จแล้วเปิดไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใช้ตะหลิวนะคะ ในการตักราดบนหนังหมูนะคะ การทอดหมูกรอบแบบนี้นะคะ จะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคะ จะต้องใจเย็นด้วยนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมจะต้องคอยตักน้ำมันที่เดือดจัดแบบนี้ราดบนหนังหมูนะคะ เพื่อให้หนังหมูเนี่ยเขาพองขึ้นมานะคะ ใช้เวลามากพอสมควรแต่ว่าก็คุ้มค่าที่จะทำนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงของหนังหมูนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ระวังเรื่องน้ำมันนะคะ เพราะว่าจะกระเด็นได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเตรียมฝาหม้อที่มีขนาดใหญ่พอที่จะคุมกระทะได้นะคะ เมื่อน้ำมันค่อนข้างที่กระเด็นมากแล้ว เราก็จะปิดฝาหม้อกันนะคะ แต่ตอนนี้ยังสามารถทำได้อยู่ก็ตักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหมูกรอบของเรานะคะ ทีนี้เราก็จะพักให้เย็น ซึ่งตอนนี้ก็เย็นดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการหั่นกันเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมบ้างไว้แบบนี้เวลาเรานำมาหั่นก็จะง่ายนะคะ หั่นได้ตามเส้นเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมจะนำไปทำอะไรนะคะสำหรับเมนูหมูกรอบเนี่ยก็สามารถนำไปทำข้าวหมูแดงหมูกรอบหรือว่าขนงหมูกรอบกะเพราหมูกรอบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่ง ก็ความอร่อยก็แตกต่างกันไปตามเมนูนั้นๆนะคะ เราหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำจัดใส่จานกันเลยนะคะ เรียงเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ จะได้ดูน่ารับประทานนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูกรอบนะคะ ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนอาจจะดูซับซ้อนไปบ้างนะคะ แต่ว่านี่คือสูตรต้นตำรับเลยนะคะ ที่ว่ารับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ